อ้าวแล้วครับผมมาขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะเจ๊ก็นี่ครับผมฮีโร่เพชรโอเคทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม UNDAWN นะ เป็นเกมทางแบบ Garena เป็นเกมใหม่ นี่มันดูเครื่องบินเจ็ต ไม่ใช่ของผมนะ <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กันใน iPhone นะเออผม เออเกมนี้มันค่อนข้างที่จะหนักระดับหนึ่งก็เครื่องเทพอะใช้ไม่ได้ เล่นไม่ไหวเครื่องเทพ ก็เลยมา มาลองเล่นดูมั่ง โอเค ไปเดี๋ยวเราไปทำภารกิจกัน เกมนี้รู้สึกว่าจะเป็นเกมแบบแนว ซอมบี้ซอมบี้ นี่ซอมบี้อะไรเงี้ย ไปจัดการ ไปเลย
Before we get to Redwoods, let me tell you more about the place.
นี่ดูเครื่อง บินดูเครื่องบิน <laughs>
They often have missions posted.
เราต้องมาขับเองหรือเปล่าเนี่ย
I'm sure you'll cross paths with them again in the future.
ไปเลย เว้ย โอ้โอ้
Redwood Outpost used to be a wood processing plant near the logging camp.
ตอนนี้ผมเล่นมาได้เวลประมาณสองนะ สองร้อยละสองนี่แหละเวล
After the disaster broke out, the workers who survived came together and built a fortified outpost using the timber available.
สอง เฮ้ยแต่เล่นตั้งแต่เกมเปิดแล้ว แต่ไม่ได้เล่นทุกวันไงใครที่อยากเล่นกับผมก็เข้ามาเล่นกันได้นะ ปั๊บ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 เลยเครื่อง
The Redwood folks are skilled builders and woodworkers.
บิน มาอยู่กันที่ที่อะไรวะ ไบโอมสวาน่านะ เงี้ยดูดูดูซอมบี้ซอมบี้เห็นปะ เห็นซอมบี้ปะ โอ้เพียบเลย โอ้มันยิงแล้วมันยิงนี่เพื่อนเรานะครับคนที่ยิงอะ ดูซอมบี้ครับเต็มเลย กำลังมาแล้วกำลังเสริมมาแล้ว โอ้โหอลังการมากเลยว่ะภาพเนี่ย นี่ผมเองนี่ผมเองดูดูดู <laughs> นี่เพื่อนเรากำลังสู้นะครับจังหวะนี้นึกว่าดูหนังอะ ผมกำลังวิ่งไปตอนนี้มาแล้วครับ ฮีโร่เพชรมาแล้ว โอ้ยตกตกตกเกมเนี่ยคล้ายๆแนวทำภารกิจอะเดี๋ยวไปไปไปช่วยมันก่อน มาดิโอ้ ก็ผมมีปืนลูกซองเลยนะ มาดิ มาดิ มาดิมาดิ มาดิเฮ้ย โอ้ระเบิดระเบิดช่วยผู้บาดเจ็บ ช่วยไงอะ แป๊บหนึ่งผมต้องทำอะไรเนี่ยอ๋อยิงให้หมด มาดิ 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 ผมว่าคล้ายๆ พับจี นะเอออารมณ์คล้ายๆ พับจี ปั๊บเขาให้ ปั๊บเขาให้ปั๊บเขาให้ กำลังมาแล้วพวกกำลังมาแล้วยิงว่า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 ว มาโอเคผมเคลียร์หมดแล้ว มีหน้าไหนจะมาอีกไหม ผมลงไปไหนต่อเนี่ย เออแต่เมืองนี้ฝนมันตกเลยนะ แต่ก่อนอื่น <laughs> ปกติเราก็เปิดอย่างนี้เลยแต่ใครที่แบบอยากจะเข้ามาเล่นเกมนี้นะแล้วอยากได้รับของรางวัลฟรีๆนะตอนนี้ทางเพจของ termcodegame ก็มีกิจกรรมนะครับผมให้แบบเราไปแท็กเพื่อนใต้คอมเมนต์กิจกรรมในเพจ termcodegame แล้วก็แคปหน้าจอเนี่ยแคปหน้าจอผมนี่แหละ แคปยัง <laughs> ให้ติดแบบเป็นไงคล้ายเอ่อโลโก้นะเออเนี่ยแคปก่อนแคปก่อนเดี๋ยวผมแอคก่อนนะแคปยังโอเคแล้วก็ส่งไปในไลน์อ่ะของ termcodegame อ่ะมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลนะเยอะอยู่นะของรางวัลเยอะอยู่ไอเราก็อยากได้เหมือนกันนะ <laughs> นั่นแหละปะไปลุยกันต่อ ปุ้งซอมบี้เอ้าอะไรยังคุยกับเมสันไม่จบเลย
You're finally here. Where's everybody else?
ในที่สุดก็มาถึงแล้วสินะคุณอยากจะตอบเมสันว่ายังไงฉันเสียใจที่แค่แชรีกับฉันเท่านั้นตอบไปเลยอัน สอง
That Kane has gone mad. Here, take this decoy pod.
อ้าวเม สันอย่าเพิ่งโกรธเพื่อน
Use it to attract the ordinary zombies.
โอเคทักษะครับปลดล็อกทักษะแล้วปลดล็อก
More zombies are coming.
โอเคทักษะพูดคุยเวลหนึ่งผมต้องไปไหนเนี่ยเออมันยิงยิงใครโอ้บอสมาเฮ้ยโอ้หลบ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 ดีสเต็ปเรามันดีมาดีดูตัวมันทึกอยู่นะเนี่ยโอ้โอ้ยผมแค่เออไอ้นี่ก็หนังเหนียวเหลือเกินฮะเฮ้ยเดี๋ยวลองใช้ทักษะอุ้ยระเบิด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 อะไรวะเนี่ยตกใจนี่อะไรอ่ะโอ้ตกใจตกใจ
Back up. We need backup.
ว่าไงเพื่อนต้องทำอะไรต่อเนี่ยอ๋อมันชี้มันชี้แล้วชี้เมสันคนเดิมเลยแม่ไม่ช่วยเพื่อนเหรอวะ
As thanks for everything you did for us,
เพื่อแทนคำ ขอบคุณเราจะตัดสินใจตอนนี้
we've decided to gift you the homestead on the north side.
เป็นเมืองแล้วโอเคเพื่อนโอเค
It's a new... We all want you to have it.
เพื่อนโอเคเพื่อนเฮ้ยมีกางเกงให้ด้วยต้องนานไม่มีเพิ่งจะมีนี่แหละโอเคยาพันแผลครับผมก็ใครแบบชอบเล่นเกมแบบแนวทำภารกิจนะเอาชีวิตรอดอะไรเงี้ยก็โหลดมาได้ผมว่ามันก็มันนะแต่ใช้พื้นที่ค่อนข้างจะเยอะอยู่อะไปไหนต่อเนี่ยโอเคดูรอบๆก่อนอ๋อทำอะไรวะตอนนี้เดี๋ยวเราวิ่งไปตามถนนนะนี่ผู้คนเขาเป็นซอมบี้กันเห็นปะเพียบเลยทุกคนคนในเมืองอะส่วนใหญ่จะเป็นแล้วก็แบบมีที่หลบภัยอยู่อะอะไรประมาณนี้ไปเร็ววิ่งไปก็ใครอยากแบบให้ผมมาเล่นอีกก็คอมเมนต์ได้นะหรือว่าใครเล่นเกมนี้เก่งๆก็แนะนำมาทีมาถือมีดก่อนไอ้หยาเดี๋ยวเราวิ่งไปที่นู่นเลยอะค่ายกักกันกันกันตอนนี้เราก็เหนื่อยแล้วครับผมเดี๋ยวหาอะไรมาโดบเล่นก่อนอ๋อต้องพักต้องพักเหนื่อยโอเคยูฮูยูฮูยูฮูเปิดประตูอุ้ยแฟรี่สวัสดีแฟรี่
Please.
Looks like there's still a lot of wood and equipment, so we might be able to make something.
โอ เคคุยกันแป๊บเดียว อ๋อให้ผมช่วยซ่อมใช่ไหม ซ่อมอะไรล่ะอ๋อทางนี้เออเอาไม้ทำอะไรได้วะเนี่ย นำกลับมาก่อนแล้วกัน โอ้ปรุงอาหารได้ด้วย โอ้ยที่ปรุงสมัยก่อนปะหรือว่าสมัยนี้ก็มี เออสวยดีเว้ยหน้าต่างทุบได้ไหม โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น อืมนะได้ได้ feel เลย ไปครับผม โต๊ะแปรรูปก่อสร้าง นั่งชิงช้าก่อนเออนั่งชิงช้าได้ด้วย อืมเอาเรื่อง ลงแป๊บ ไปเดี๋ยวเราไปก่อสร้างกันแหละไป ผมมาพักผ่อนหย่อนใจเรียบร้อยแล้วลงไป เป็นเป็นมัดดีป่ะจะได้แบบดูเป็นหนุ่มขึ้นเยอะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว โอเคอ๋อมันให้หยิบแค่นี้แล้วผมไปรื้อบ้านทิ้งหมดเลย เอ้ยเราก็รื้อบ้านหมดเลย <laughs> โอ้ ไอเราไม่รู้ไปรื้อบ้านหมด ตายเลยทุกคนผมไปรื้อบ้านออกหมดเลยอะ จะรู้ไหมนี่ โอเคเดี๋ยววางวางพื้นก่อน ไอเราไปรื้อบ้านออกหมดเลยอะ <laughs> เออรื้อบ้านออกหมดเลย โอ้มันต้องวางพื้นก่อนด้วย ตายแล้วไปรื้อทิ้งหมด ผมเอาเล็กๆก่อนแล้วกันนะเล็กๆก่อน เดี๋ยวรอเล็กๆก่อน โอเคเล็กๆก่อนเล็กๆก่อน อ่าโอเค อืมแค่นี้ก่อน โอเคเล็กๆไปก่อนนะผมว่ามันพออยู่ได้ไงก็อู้ตกใจแพรรี่ตกใจหมดนึกว่าซอมบี้ โอเคทุกคนนะก็เอาไว้ประมาณนี้ก็อันนี้ก็ขโมยได้เหรอ ก็ประมาณนี้ก่อนไหมอยากให้เล่นเกม UNDAWN คลิปหน้านะก็คอมเมนต์ได้นะครับผมว่าพี่อยากให้เล่นอีกอะไรอย่างนี้คอมเมนต์ได้หรือว่าใครแนะนำผมมาทีก็ได้นะทุกคนโอเคไว้เจอกันบ๊ายบาย